แจ้งความไปให้มิจฉาชีพนะครับจากนั้นมิจฉาชีพเนี่ยจะหลอกว่า มีการ เงินเงินของผู้เสียหายนะครับถูกนำไป ให้ผู้เสียหายไปลงเล่นการพนันนะครับโดยการพอ อ้างว่าจะแฮ็กระบบของเว็บการพนันนั้นนะครับพอผู้เสียหายเล่นตามเนี่ยยอดเงินเนี่ย
หลอก ได้ถูกเอาไปใช้แทงพนันฟุตบอล นะครับออนไลน์ฟุตบอลออนไลน์ในต่างประเทศนะครับวิธีแก้เนี่ยก็จะต้อง ให้หลอกให้มีวิธีการพิเศษให้ให้ทางผู้เสียหายเนี่ยไปแทงพนันฟุตบอล แล้วจะได้กำไร คืนกลับมาในความเสียหายที่เขาเสียไป
ว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยจะใช้บัญชีม้านะครับในการรับโอนเงินจากผู้เสียหายจากนั้นเนี่ยก็จะมีการถ่ายเทไปหลายทอดนะครับจนสุดท้ายเนี่ยได้นำไปซื้อ เหรียญนะครับไปซื้อคริปโตนะครับ แล้วก็ออกไปในกระเป๋าต่างๆนะครับ จนเข้ากระเป๋าของนายทุนชาวจีนนะครับที่เราเชื่อว่าเป็นเจ้าของ ก็มีการในเคสนี้มีการออกหมายจับทั้งหมดสิบสองรายครับ แบ่งเป็นกลุ่มพนักงานกลุ่มโปรแกรมเมอร์นะครับกลุ่มที่ฟอกเงินแล้วก็กลุ่มที่เป็นเจ้าของนะครับ เป็นคนไทยทั้งหมดแปดรายครับกัมพูชาหนึ่งรายจีนสามรายครับ แล้วเราพบว่า
ทางทีมงานเนี่ยได้สามารถสืบสวนจนสามารถจับกุมตัวโปรแกรมเมอร์ของแก๊งนี้มาได้นะครับโปรแกรมเมอร์เนี่ยพอเราจับมาได้เนี่ยเราก็จะพบ เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ระบบปฏิบัติการของเขานะครับหลังจากที่เราได้ทำการ ซักถาม ปากคำเนี่ย คำให้การของเขาที่ที่อยากจะสื่อสารนะครับก็คือจาก จากแผนพฤติกรรมที่เราเห็นมีการปลอมเพจราชการหรือปลอมเพจเพจเอกชน ที่ได้กระทำมาแล้วนะครับ เรายังพบอีกว่าใน list ของเขาเนี่ยมีเพจที่เขาจะเตรียม ที่จะปล่อยออกไปอีกเนี่ยอีกจำนวนหลายเพจก็อ้างเป็นองค์กรเอกชนบางองค์กร นะครับแล้วก็มีอ้างเป็น ดี เอส ไอ ที่กำลังจะเตรียมเตรียมปล่อยไปนะครับสอบถามแล้วเนี่ย โปรแกรมเมอร์เนี่ยให้การว่าก็จะรับคำสั่งมาจากบอส ว่า ให้ หลอกแนวนี้นะ ช่วงนี้จะให้หลอกลงทุน แล้วก็จะส่ง แนวทางของของหน้าเพจมาให้ ตัวโปรแกรมเมอร์เนี่ยก็จะอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็หลอกประชาชน พอสัปดาห์ถัดไปหรือห้วงถัดไปเนี่ย ก็จะเปลี่ยนธีมเป็นเรื่องการหลอกทำงานนะเราก็จะส่ง หน้าเพจพร้อมกับโปรแกรมให้อีกนะครับโปรแกรมเมอร์ก็จะ
ทุนในทุนเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาท
แล้วเอ่อตัวนายทุนเนี่ยค่ะเขามีความเชื่อมโยงกับเว็บไซต์พนันออนไลน์อื่นๆไหมคะหรือว่าผู้ต้องหาที่เราจับกุมได้ครั้งเนี้ยค่ะเชื่อมโยงกับเครือข่ายเว็บอื่นๆไหมคะ
ก็จะเข้าไป
ตอนนี้เนี่ยเราในส่วนของ เราได้โปรแกรมเมอร์นะครับและได้คนไทยนะครับ นายทุนเนี่ย เราหลังจากไปค้นนะครับเราเพิ่งได้ชื่อได้ข้อมูลมาระดับหนึ่งนะครับอยู่ระหว่างขยายผลไปสู่คนจีนที่เป็นหัวหน้าครับ
คนจีนที่เป็นหัวหน้านี้เขายังอยู่ในไทยไหมคะ
จากข้อมูลเราไม่เคยเข้าไทยเลย ครับแต่ว่าเราก็ยังขยายผลต่อไปเรื่อยๆครับ
เขามอนิเตอร์อยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ที่ประเทศกัมพูชาครับ
เส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปถึงเขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางกอง
เป็นหมู่บ้านไอ้พวกคนจีนอยู่